สมุนไพร2กล่องนี้เป็นสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนกับฤทธิ์เย็นเพราะหลักการของเราเราขาย concept ในเรื่องของแพทย์แผนไทยนะคะให้คุณแยกกันระหว่างแผนปัจจุบันกับแผนไทยแผนไทยเนี่ยเราเชื่อในศาสตร์ของเรื่องหยินไม่ใช่หยินหยางขอโทษในเรื่องของธาตุค่ะนะคะเราเชื่อว่าร่างกายคนเราเนี่ยประกอบด้วยธาตุสี่ธาตุดินน้ำลมไฟถ้าธาตุทั้งสี่นี้สมดุลนะคะไม่หย่อนไม่ยานไม่พิการเหมือนที่พี่ปาพูดทุกไลฟ์เราก็จะไม่เป็นโรคนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ธาตุมันเกิดการแปรปรวนนะคะธาตุไม่สมดุลมันเป็นโรคแน่นอนแม้กระทั่งไมเกรนปวดประจำเดือนปวดหัวปวดท้องอะไรอีกอะหนักๆก็เช่นมะเร็งอะไรต่างๆนี่คือเกิดจากธาตุที่มันไม่สมดุลนะคะอย่างเช่นคนที่เป็นมะเร็งก็อย่างเช่นคนที่เป็นมะเร็งอย่างเงี้ยธาตุไฟกำเริบ ธาตุไฟกำเริบพอกำเริบปุ๊บมันก็ทำให้อวัยวะต่างๆในร่างกายเกิดการแปรปรวนรวนไปหมดทั้งระบบนะคะ เนี่ยมันคือเกี่ยวกับธาตุทั้งนั้นนะคะสองกล่องนี้เข้าไปช่วยทำอะไรเข้าไปช่วยปรับธาตุค่ะปรับสมดุลของธาตุให้ธาตุดินน้ำลมไฟของเราเกิดการสมดุลให้ระบบน้ำเลือดน้ำเหลืองอีกฝั่งหนึ่งก็คือในด้านของสมุนไพรค่ะระบบเราเชื่อในเรื่องของระบบน้ำเลือดกับน้ำเหลืองระบบน้ำเลือดกับน้ำเหลืองเป็นระบบที่ไปคู่กันทั้งร่างกายมีทั่วร่างกายค่ะนะคะแล้วระบบน้ำเลือดเราเชื่อว่าอันนี้ไม่ใช่แผนไทยอย่างเดียวแผนปัจจุบันก็ต้องเชื่ออย่างนี้แหละเชื่อว่าเลือดอะค่ะเป็นตัวที่นำพาอาหารต่างๆไปให้อวัยวะต่างๆทั่วร่างกายนะคะเมื่อไหร่เลือดเราสะอาดเลือดเรามีสารพิษเจือปนน้อยอะแสดงว่าอาหารเนี่ยเป็นอาหารที่คุณภาพดี เลือดระบบเลือดก็จะนำพาอาหารจากที่อยู่ในเลือดนี่แหละค่ะไปยังอวัยวะต่างๆอวัยวะต่างๆก็ได้รับอาหารที่ดีนะคะการทำงานของอวัยวะต่างๆก็จะทำงานได้อย่างสมบูรณ์และทำงานได้อย่างเต็มที่เซลล์ต่างๆก็สดชื่นนะคะไม่เป็นโรคอย่างนี้แต่เมื่อไหร่เราได้รับเลือดไม่ดีคือเลือดที่มีสารพิษเจือปนไว้เยอะๆเนี่ยมันก็เหมือนเราให้ของเสียให้กับเซลล์ของเรานะคะ สวัสดีค่ะแม่แดงให้ของเสียกับเซลล์แล้วเซลล์มันจะโตได้ไงอ่ะมันเหมือนเราให้ยาพิษกับร่างกายเราทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะ คุณจะไม่เป็นโรคได้ไงมันก็เกิดโรคเกิดขึ้นนะคะแล้วคนที่เป็นโรคอยู่แล้วเนี่ยอาการมันก็จะยิ่งแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นสมุนไพร2กล่องนี้ไปทำให้ระบบน้ำเลือดน้ำเหลืองสะอาดขึ้นโดยการทำยังไงโดยการไปเอาสารพิษต่างๆที่มันสะสมอยู่ในน้ำเลือดน้ำเหลืองของเราเนี่ยขับออกมานะคะขับออกมาทางไหนขับออกมาทาง4ช่องทางธรรมชาติของร่างกายของเรานะคะคือลมหายใจนะคะผิวหนังออกมาเป็นเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอุจจาระปัสสาวะนี่คือ4ช่องทางหลักเพราะฉะนั้น คนที่ทานสมุนไพร2กล่องนี้นะคะ2กล่องนี้ไม่ใช่เป็นสมุนไพรธรรมดานะคะบอกได้เลยนะคะเป็นตำรับค่ะ ไม่ใช่เป็นสมุนไพรเชิงเดี่ยวด้วยคำว่าตำรับคืออะไรเป็นตำรับก็คือประกอบด้วยยาหลักยารองสมุนไพรชี้เป้าแล้วก็สมุนไพรต้านพิษ ตัวชี้เป้านี่แหละจะเข้าไปทำหน้าที่เลยค่ะเข้าไปชี้เลยว่าคุณมีความผิดปกติตรงไหนจากนั้นมันก็จะเกิดการขับออกมา เกิดอาจบางคนก็เลยทาน2กล่องแล้ว2กล่องนี้แล้วอาจจะมีภาวะกระทุ้งโรคนะคะก็คือเป็นการกระทุ้งพิษออกมานะคะอันนี้คุณไม่ต้องตกใจนะคะคุณมาถูกทางแล้วนะไม่ต้องตกใจใดๆทั้งสิ้นเมื่อไหร่เราผ่านภาวะนี้ไปได้นะคะร่างกายของคุณก็จะเริ่มปรับแล้วค่ะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอดทนทานไปนะคะ นะบางคนอ่ะท้อแท้ซะก่อนยอมแพ้ซะก่อนพอเจอภาวะกระทุ้งมันจบเลยค่ะถ้าเป็นอย่างนี้เวลาคุณเริ่มทานใหม่มันก็เหมือนคุณเริ่มต้นการรักษาใหม่ไม่ work อย่างนี้นะคะ กล่องสีเหลืองเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อน9ชนิดนะคะส่วนกล่องสีเขียวเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็น9ชนิดวิธีการทานฤทธิ์ร้อนบรรจุอยู่ในแคปซูลตื่นขึ้นมาทานเลยค่ะ2เม็ดแล้วดื่มน้ำตาลเยอะๆเพราะสมุนไพรเนี่ยในกล่องสีเหลืองต้องการน้ำเป็นตัวทำให้เกิดการพองตัวตัวนี้นะคะ เราจะกินตอนท้องว่างตื่นมาปุ๊บทานเลยส่วนตัวนี้ก็ทานตอนท้องว่างเช่นเดียวกันแต่เป็นแบบชงนะคะเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นเราใช้น้ำร้อนเป็นตัวทำละลายกดน้ำร้อนแช่ทิ้งไว้สักประมาณ5นาที10นาทีแล้วใช้ช้อนกดเบาๆเบาๆเบาๆนะคะสวัสดีค่ะแม่เนยแม่เนยค่ะ แม่เนยแชร์ให้น้องเอื้อยหน่อยได้ไหมคะพี่ปาแชร์ไปแล้วเพราะวันนี้เป็นเคสของพี่สาวของเอื้อยอะค่ะเนยนะช่วยแชร์ให้พี่ปาหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ นะคะ <coughs> สวัสดีค่ะน้องธนิสรสวัสดีค่ะทานก่อนนอน1ซองนะคะจะช่วยให้หลับสบายถ่ายคล่องนะคะจำเป็นต้องทานขอบคุณค่ะเนยจำเป็นต้องทานคู่กันนะคะนะเหมือนที่พี่ปาบอกมันต้อง balance กันนะคะมันต้องปรับสมดุลนะคะถามว่าคุณจะทานกล่องใดกล่องหนึ่งได้ไหมได้ค่ะไม่เป็นปัญหาเลยทานได้เพราะสูตรเราปรับเพื่อดูแลสุขภาพอยู่แล้วแต่มันจะเห็นผลช้ากว่าการที่คุณทานคู่กันค่ะหลักมันมี